เหรียญที่ทำปี 08 เนี่ยวัดแตกนะฮะไม่พอจำหน่ายจ่ายแจก
อืม
นะเราก็เชื่อเหลือเกินว่า
ค่ะ
บล็อกที่ทำเนี่ยที่ไม่ผ่าปากเนี่ยคือเหรียญผ่าปากเนี่ยทำแล้วหมดไปแล้ว
อืม
มีเส้นผ่าปาก
ค่ะ
กับไม่ผ่าปากแค่นั้นเอง
ค่ะ
ก็ทำปี 08 เนี่ยหมดผมเชื่อเหลือเกินว่า ทางกรรมการวัดหรือทางอาจารย์ทิมเนี่ย
อืม
จะต้องสั่งปั๊มเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา
อ๋อ
เพราะไม่พอ
ค่ะ
มีค่านิยมมาก
อ๋อ
แล้วก็ เหรียญทองคำเนี่ยเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า
เป็นไปได้ว่า
เป็นไปได้ว่ามีการสั่งทำขึ้นมา
สั่งทำแต่โดยจะเป็นทางกรรมการหรือทางวัดซึ่งคนรู้ก็ไม่กี่คน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอหลุดออกมาเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าไม่มีการสร้าง
แล้ว ค่ะ อ่าใช่ไม่มีไม่และไม่มีการบันทึกประวัติไว้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเรามา พิจารณากันจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วก็มาดูจากเหรียญจริงแล้วเนี่ยผมถามบอกว่าถ้าของเก๋เราก็ต้องเห็นอันอีก1
ค่ะ
2 3 4หรือว่าเนื้ออื่นก็ต้องมี
อืม
ซึ่งตอนนี้ไม่มีเลย
ยังไม่มี
ไม่มีเลย
ของที่บอกว่าไม่แท้หรือของเก๊ยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ ยังไม่มีแบบนี้แล้วก็องค์นี้จะแท้ก็ไม่ใช่เพราะองค์นี้เราพิจารณาจากเหรียญจริง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จากดั้งเดิมที่เล่นกันแท้ก็ถึงได้บอกว่าถ้าเหรียญทองคำนี่เก๋แล้วเหรียญที่เล่นกันหมดเนี่ยมันก็ต้องเก๋หมด
ค่ะ อืม
แต่ซึ่งมันมาจากที่เดียวกัน
ค่ะ
นะตามวิเคราะห์ตามเนี่ยตามตำหนิต่างๆหรือตัวตัดก็แล้วแต่ห่วงก็แล้วแต่บางคนก็สงสัยห่วงอันงู้นอย่างนี้
อืม
จริงๆแล้วคุณต้องมาดูตัวจริงเนี่ยเวลาปั๊มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเวลาเจาะรูเนี่ยมันก็ปริ้นแต่ทองคำเนี่ยเวลาปั๊มแล้วดูดิ
ค่ะ
ขอบเขาปั๊มก่อนนะจำไม่ว่าพระอะไรนะจะต้องสร้างทองคำก่อน
อ๋อสร้างทองคำก่อน
เพราะบล็อกถ้าเกิดไปปั๊มอัลปาก้าก่อนบล็อกมันแตก
ค่ะ
มันทำไม่ได้ต้องทำพระจากเนื้ออ่อนก่อนไปถึงเนื้อแข็ง
ถ้าดูจากสายตาเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ยจะบางกว่าเนื้ออัลปาก้านะคะบางกว่าด้วยใช่ไหมคะ
บางกว่า ซึ่งล่าสุดเนี่ย ยกตัวอย่างอาจารย์ฟั่นรุ่น 7ผมถามพวกคณะกรรมการหรือที่เล่นเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ไม่มีการสร้างทองคำแต่ล่าสุดเนี่ยมีทองคำผมก็ตามซื้ออยู่เขายังไม่ขายเขามาเซอร์แล้วพระเขาแท้ด้วย
อื ม ค่ะ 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 ถ้าเมื่อ
เนี่ยมันไม่มีใครรู้ว่า
อ่า
สร้างไว้เปล่า
มันไม่มีใครรู้แล้วก็อาจจะไม่มีการบันทึกไว้ในสมุดบันทึกของผู้สร้างแต่ว่าที่
ใช่ใช่ใช่
พี่ป๋องบอกเมื่อกี้คือเป็นข้อมูลจากการวิเคราะห์ของเราจากข้อมูลใช่ไหมจากการวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ฮะ แต่พูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเลื่อนลอย
อืม
แต่ผมอะไม่ดูว่าเป็นพระใครเป็นพระบอยพระเด่นอะไรไม่ได้ดู
ค่ะ
ผมจะดูที่เหรียญแล้วก็พิจารณากัน
ค่ะ อ่า
แล้วก็ดู แม่พิมพ์
ค่ะ
แล้วมีการ ถอดพิมพ์ไหม มีบวมไหมมีละอองมีผดมีไฝไหม
อืม
เหรียญเนี้ยก็บริสุทธิ์ นะด้วยไม่ได้เข้าข้างใครเป็นเหรียญที่บริสุทธิ์เขาจะไปซื้อขายกันเท่าไหร่เนี่ยผมไม่รับรู้นะแต่เรารับรองแล้วเนี่ยสถาบันเรารับรองพระองค์นี้แล้วอะ
ค่ะ
เรายินดีรับเช่าทุกองค์ เพราะว่าเราเป็นสถาบันที่
อืม
เป็นทางเลือกของนักสะสม
ค่ะ
คลายความสงสัยให้ความกระจ่างกับพระเครื่องทุกองค์
แล้ วจะมีราคาไหมคะราคามาตรฐานไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีคนให้ราคาถึง6ล้านคุณบอยบอกว่าขอขยายไปเป็น12ล้านมันจะมีราคาตั้งไหมคะ
คือเอางี้ พูดไปก็เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าอีก
อืม
เท่าที่รู้อ่ะมีคนขอเช่าคุณเด่น
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมนั่งอยู่มีคนโทรมาขอเช่าแล้วพรรคพวกผมก็อยู่ตรงนั้นก็ขอดูเหรียญจริงก็ขอเช่าเขาอีกเขาก็ไม่ขาย เขาไม่ได้เดือดร้อนเขาบอกเขาไม่ได้คือเขาไม่ได้ตื่นเต้นเลยเขาก็อยากจะเก็บเหรียญนี้จริงๆเด่นนะเก็บเหรียญทองคำเยอะนะ
อืม อืม
เขามีเหรียญอาจารย์ หลวงปู่พางล่าสุดเนี่ยผมก็ขอซื้อเขาก็ไม่ขายเป็นเหรียญที่หายากแล้วไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเห็นเหรียญเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยเขาเป็นคนเก็บที่เหรียญยากอ่ะช้างเผือกออกจากป่าอ่ะจะอยู่กับเขาหลายเหรียญ
ค่ะ คือฟังจากพี่ป๋องวันนี้นะคะเราดูหลายๆอย่างนะคะเราดูหลายๆดูทั้งเนื้อดูทั้งตัวตัดดูทั้งรอยดูหลายๆอย่าง
ครับ ประกอบครับประกอบ ครับ แล้วดูตัวหลังเนี่ยของปี08ผ่าปากอ้าวแล้วมาอยู่
อ่า ค่ะ อ่า
ในปีในเหรียญไม่ผ่าปากด้วยตัวหลังตัวเดียวกัน
ค่ะ
อ้าวแล้วมาอยู่ในเหรียญทองคำนี่ด้วย
ค่ะ
แล้วจะให้เราพูดยังไง
อืม งั้นอย่างนี้
นี่เอากันความเป็นจริงเอาตามแบบตามรูปแบบในเหรียญ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขารังสรรค์มาอย่างเงี้ยผมเชื่อว่า
อืม
ความศรัทธาและความเป็นสิริมงคลของหลวงปู่ทวดเนี่ย เราเชื่อเหลือเกินว่าเราบูชาท่านเนี่ยติดเนื้อติดตัวไปจะคุ้มครองเราจะเป็นสิริมงคลกับเราเชื่อในพุทธคุณดีกว่า
อ่าเชื่อในพุทธคุณ
เราพูดกันพุทธคุณเชื่อในการศรัทธาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิทธิ์ของทุกคน
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของทุกคน
ค่ะไอ้อย่างนี้พอจะเป็นบอกเป็นมาตรฐานได้ไหมคะว่าถ้าอย่างเงี้ยในอนาคตนะเหรียญเนี่ยที่มีคุณค่านะคะมีพุทธคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปดูประวัติการสร้างดูแค่ตัวเนื้ออะไรเงี้ยได้ก็พอเหรอคะ
คือ องค์ประกอบอะประวัติศาสตร์ช่างก็สำคัญ
อืม ค่ะ
แต่บางเรื่องเนี่ยบางทีอะก็ไม่ได้เขียนไว้
อืม
บางอย่างเนี่ยไม่ได้ลงเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นอกจากว่าในการสร้างแล้วก็ลงไว้องค์นี้สร้างกี่องค์ตอกโค้ดไว้ตอกเลขไว้
ค่ะ อ่า
ซึ่งเหรียญเลื่อนเนี่ยไม่ได้ตอกโค้ดไม่ได้ตอกเลขไว้
ค่ะ อืม
ถ้าตอกโค้ดตอกเลขเราจะรู้เลยว่าสร้างกี่องค์
ใช่ค่ะ
เพราะทุกวันเนี่ยการสร้างพระเหมือน หลวงปู่ทิมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะตอกเลขตอกโค้ดกิ่งชินบัญชรก็ตอกเลขไว้ก็จะรู้เลย
ค่ะ
นวะกี่องค์เงินกี่องค์
อืม
หลวงปู่ทวดเบตงอ่ะ ที่ตอกเลขไว้อ่ะกี่องค์999องค์เลยจากเลขนั้นก็ไม่เล่นแหละ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยมีประวัติไหมคะว่าสร้างกี่องค์ทั้งหมดเนี่ย
คือได้
รวมแล้วมีจำนวนเท่าไหร่คะ
มีฮะที่ผมเขียนไว้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ตอกโค้ดและก็ไม่ได้ตอกเลขไว้
มีจำนวนประมาณกี่เหรียญคะตอนเนี้ยที่มีอยู่อะค่ะ
คือที่หมุนเวียนอยู่เนี่ย
ที่หมุนเวียนอยู่ใน
เหรียญผ่าปากเนี่ย
อ่า
ที่ลงไว้นะเดี๋ยวผมอยู่ในนั้นโทรศัพท์ที่ลงไว้
ค่ะค่ะ
ก็หลักพันนะฮะ
หลักพันเหรียญใช่ไหมคะ
แล้วก็เนื้ออะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แต่เนื้อ
เนื้อทองคำนี่มีกี่เหรียญคะพอทราบไหมคะ
อย่าง เนื้อทองคำไม่ได้ลงไว้แต่ที่เข้าๆอยู่ประมาณ20เหรียญเหรียญผ่าปากนะที่พบเห็นกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการซื้อขายกัน
อืม
นะฮะที่เปลี่ยนมือแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแรกของโลก
เหรียญ
ที่เห็นที่ออกมาในวงการเนี่ยที่
แรก เหรียญแรกของโลกที่เห็นในวงการเลยเหรอคะอ๋อ
ของโลก แล้วดันที่วิเคราะห์ว่า เป็นพิมพ์เดียวกันแล้วก็ตัวตัดตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมด นะฮะเหมือนกันกับที่เล่นกันมาดั้งเดิมตั้งแต่ปี 08 เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเหรียญทองคำเนี่ย
ค่ะ
มาจากบล็อกเดียวกัน มาจากโรงงานเดียวกัน
อืม